ครับ สวัสดี มื้อนี้เป็นวันที่ 14 ธันวาคมครับพี่น้องครับ บ่าวตึงสิพามาเบิ่งงัวโครงสร้างดีๆครับ เป็นงัวดำตัวนี้ครับ งัวดำตัวนี้ให้ลูกดีแฮงครับ บางหันเป็นลูกตัวผู้ครับ 3 ถึง 4 เดือน 4-5 เดือนนะครับ ลูกตัวผู้ครับ ฮีดนมอย่างเดียวครับ แม่เพิ่นจ่อยแฮงครับ แม่เพิ่นบ่ทันขึ้นนะครับเด้อ เดี๋ยวบ่าวตึงฉีดยาฆ่าพยาธิกับบำรุงให้ครับ จั่งสิได้ขึ้นไวครับ เปิดราคาเบาๆไปเลยครับมื้อนี้ครับ 27,000 ครับ ราคาน่าซื้อน่าเลี้ยงแฮงครับ งัวตัวนี้ครับ กับงัวโครงสร้างใหญ่ๆครับ ถ้าอ้วนขึ้นมา สมขึ้นมา ตกไป 30,000 กว่าพี่น้องครับ งัวตัวนี้ครับ 30,000 ปลายครับ งัวตัวนี้ครับ ตอนนี้บ่าวตึงขายให้ในราคาครับ 27,000 เท่านั้นครับ ลดราคาลงมาอีกครับ ไกลๆมีรถรับส่งครับ ค่ารถค่าส่งว่ากันอีกต่างหากครับ รถบ่าวตึงไปเองครับ บ่แพงดอกครับ พี่น้องครับ เป็นงัวเครื่องดำครับ จ่อยแหน่ก็บ่เป็นหยังครับ เอาไปขุนเอาครับพี่น้องครับ สำหรับสายขุนก็ได้ครับ เอาไปเลี้ยงปล่อยกินหญ้าตามท่งไฮ่ท่งนาครับ ท้ายสูง 125 ครับ งัวตัวนี้ครับ งัวเชื่องๆครับ ขาบ่ทกบ่ถอนครับ รับประกันครับ กับคอกงัวบ่าวตึงครับ บ้านนาหว้า อำเภอปทุมราช จังหวัดอำนาจเจริญครับ เดี๋ยวบ่าวตึงฉีดยาฆ่าพยาธิกับบำรุงให้นะครับเด้อ 27,000 ครับ มื้อนี้ครับ ลดสุดๆไปเลยครับ กับงัวโครงสร้างดีๆตัวนี้ครับ เชื่องแฮงครับ เป็นตาไปเลี้ยงไปขุนเล่นอยู่ครับพี่น้องครับ บ่ผิดหวังครับ สำหรับงัวโครงสร้างดีๆตัวนี้ครับ ขาบ่ทกบ่ถอนครับ สวงบ่สุดบ่จมครับ สำหรับท่านใดสนใจครับ ติดต่อบ่าวตึงเข้ามาด่วนครับ บ้านนาหว้า อำเภอปทุมราช จังหวัดอำนาจเจริญครับ เบิ่งรายละเอียดไปนำกันครับ 27,000 เท่านั้นครับ เล็บก็งามนะครับพี่น้องครับ เล็บงามครับ นมก็งามครับ บ่มีปัญหาครับ งัวได้ลูกมาแล้วหนึ่งโตครับพี่น้องครับ ถ่ายจากมุมไกลครับ คือมุมไกลครับ ท้ายสูง 125 ครับ งัวบ่มีปัญหาหยังครับ ตีแต่ว่ามันจ่อยไปแน่ครับ เป็นลูกตัวผู้ครับ บางหันครับ 27,000 เป็นตาไปเลี้ยงปล่อยกินหญ้าตามท่งไฮ่ท่งนาเล่นอยู่ครับพี่น้องครับ ราคาเบาๆครับ ซื้อไปบ่ผิดหวังครับ ได้กำไรแน่นอนครับ ถ้าเฮ็ดให้มันอ้วนได้ครับ 30,000 กว่าบ่อยู่ครับ งัวตัวนี้ครับ ถ้าม่านท้องใหญ่นี่ โอ้ย พี่น้องครับ 40,000 ก็ได้ครับ 40,000 กว่าก็ได้ครับ งัวตัวนี้ครับ มันเป็นงัวโครงสร้างใหญ่อยู่ครับ แต่ว่าตอนนี้บ่าวตึ๋งขอเปิดราคา 27,000 เท่านั้นครับ พี่น้องครับ ก็งัวโครงสร้างนี่ดีครับ ให้ลูกดีงัวตัวนี้ครับ FC ท่านใดที่ชอบครับ กับงัวสีนี้ครับ ติดต่อบ่าวตึ๋งเข้ามาด่วนครับ สุดท้ายนี้บ่าวตึ๋งก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับเด้อ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ FC ใหม่ FC เก่าครับ สวัสดีครับ